ต้มปลาตัวใหญ่ มีไข่ด้วยจ้ะ วันนี้ต้มปลาใส่ใบชะมวงนะคะ เก็บมาจากบ้านสวนนะคะ วันที่ไปแซนตายายนั่นแหละ พอดีเก็บมาจากบ้านสวน อันนี้สงอไตรเนอะแม่เอาบางปะโอนจ้า สงอไตรทม นี่เมียนโป่งผองนะคะ เมียนโป่งโป่งเวียเล็กตุ้ยจ้าโป่งมันเซาทมเต ដាក់លក់ត្រមូងហ្នឹងអានេះចងាញ់មកហូបជុំគ្នានើ។ บางทีก็ គ្នាមិនសូវដេញภาษาเขมรเนาะ แม่ออน แม่ออนโนสระละเวียเด้อจ้า อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์จ้ะ ต้มปลานะคะ นี่ต้มปลาวันนี้ แซ่บๆจ้ะ มาทานด้วยกันเนอะค่ะ ทุกๆท่านทุกกำลังใจจ้า มีของมาฝากอร่อยๆจ้ะฝีมือแม่ออนนะคะ ถ้าได้ชิมแล้วติดใจเลยจ้า หอมมากจ้ะใส่ใบกระเพราด้วยค่ะ ใส่ใบชะมวงวันนี้ ไม่ใส่มะขามเปียกจ้ะเปลี่ยนรสชาติค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน ทุกกำลังใจนะคะที่แวะมาเป็น กำลังใจให้แม่ออนตลอดนะคะสวัสดีจ้า